นะครับ NADET CENTER นะครับ บริการนะครับ กู้ภัยตอนนี้รถนะครับวีโก้นะครับ ตกคลองครับ เนื่องจากฝนตกถนนลื่นนะครับ ก็เลยจะมา กู้รถขึ้นนะครับ ที่ติดหล่มนะครับ บริเวณ ร้านส้มตำทบนะครับ โดยน้าเด็จเซ็นเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า จะลาก ครั้งเดียวขึ้นเลยไหมนะครับ
ได้ไหมคะ
นะครับลากขึ้นมาแล้วนะครับ ลากขึ้นมาแล้ว
<laughs> เอา
ลากขึ้นมาแล้ว
เออไป
นะครับถ้ารถติดรถมีปัญหาติดต่อน้าเด็จเซ็นเตอร์ได้นะครับ
ได้ไหม คะ
นะครับ ลาก ขึ้นมาแล้วนะครับ ลากขึ้นมาแล้ว